สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสไตล์บ้านสวนนะครับของเรามีต้นไม้ล้อมรอบนะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่สี่ไร่หนึ่งงานกับอีกสี่สิบตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ ครับของเราจะมี ต้นไม้นะครับล้อมรอบเลยนะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับแล้วก็จะมีมะพร้าวนะครับที่ ทางเจ้าของเขาปลูกเอาไว้นะครับนะครับ ออกลูกออกผลแล้วด้วยนะครับแล้วมะม่วงนะครับ จะมีน้ำดอกไม้นะครับ เขียวสามรสนะครับแล้วก็อกล่องนะครับออกลูกออกผลดกเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ของเรานะครับยังได้บรรยากาศวิวทุ่งนาด้วยนะครับอันนี้คือด้านหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านก็จะเป็นบรรยากาศวิวทุ่งนานะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีวิวทุ่งนาอีกนะครับ นะครับบวกกับ ต้นไม้ล้อมรอบนะครับโอ้โหเย็นสบายนะครับตอนนี้ผมอยู่ ใต้ต้นไม้นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าอากาศสบายมากนะครับโอ้โหนี่ครับ ยิ่งช่วงนี้นะครับ อากาศบ้านเรานะครับอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าท่านที่ มองหาที่ดินบรรยากาศร่มรื่นนะครับเนี่ยครับอยู่ใต้ต้นไม้นะครับโอ้โหเย็นสบายนะครับครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับเป็นถนนลูกรังนะครับ ครับถนนนี้นะครับก็จะกว้างอยู่ประมาณหกเมตรนะครับอันนี้เรายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์เรียบร้อยนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งตรงไปด้านหน้านะครับจะไปถึงถนนคอนกรีตนะครับด้านหน้านะครับแล้วก็ของเรานะครับเป็นเขตติดต่อกันกับ ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนท์นะครับเนี่ยออกไปนี่นะครับประมาณแปดร้อยเมตรนะครับจะเป็นชุมชนนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปประมาณ แปดกิโลกับอีกห้าร้อยเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนใหญ่นะครับเส้นสามสี่หกนะครับเข้ามานะครับก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับถนนคอนกรีตมากนะครับ ครับแล้วก็จนมาถึงทางเข้าที่ดินของเรานะครับเนี่ยช่วงประมาณแปดร้อยเมตรนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปซื้อของนะครับจะมีตลาดนัดเย็นทุกวันนะครับที่ตลาดนัดวัดสโมสรนะครับก็อยู่ที่ประมาณเก้ากิโลนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวอำเภอบางเลนนะครับก็อยู่ที่สิบสี่กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่สี่สิบเอ็ดกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สี่สิบสองกิโลนะครับ นี่ครับก็มีคนกรุงเทพนะครับที่เขามาซื้อแล้วนะครับเนี่ยแล้วก็มาปลูก บ้านอยู่แล้วนะครับเนี่ยก็ขยับขยายแล้วนะครับหลายๆท่านนะครับที่จะเกษียณอายุนะครับชอบที่ดินบรรยากาศสไตล์บ้านสวนนะครับและเป็นวิวทุ่งนาด้วยนะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ นี่ครับอันนี้ก็คนกรุงเทพนะครับที่เขามาซื้อไว้นะครับอันนี้ก็ย้ายถิ่นฐานนะครับมาอยู่ที่นี่แล้วครับเนี่ย นะครับผมให้ดูบรรยากาศรอบๆที่ดินของเรานะครับ ครับอันนี้คือด้านหน้านะครับด้านหน้าของเรานะครับ จะเป็นถนนลูกรังนะครับแล้วก็จะมี ร่องน้ำนะครับในเวลา เราจะดึงน้ำนะครับเข้าไปในสวนนะครับเนี่ยก็จะมี ร่องน้ำนะครับอันนี้คือเป็นสาธารณประโยชน์นะครับก็คือใช้ได้เลยนะครับเนี่ยเปิดน้ำเข้าไปในสวนของเราได้นะครับหรือว่าเวลาหน้าฝนนะครับเราก็ปล่อยน้ำออกมาเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับอันนี้คือเขากันไว้เป็นสาธารณประโยชน์ชัดเจนแล้วนะครับครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับนี่ครับของเรา มีรั้วรอบขอบชิดหมดแล้วนะครับครับของเรานะครับโฉนดจะมีทั้งหมดอยู่สี่ใบนะครับ แต่เจ้าของคือขายรวมเลยนะครับของเราเนื้อที่สี่ไร่หนึ่งงานสี่สิบตารางวานะครับนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ ครับนี่คือ ด้านหน้านะครับแนวเขตเราจะถึงตรงนี้นะครับนะนะครับตรงประตูเนี่ยนะครับของเราจะได้ถนนสองด้านนะครับด้านหน้านะครับเป็นถนน ลูกรังสาธารณประโยชน์นะครับ แล้วก็ถนนอันนี้นะครับอันนี้เป็นถนน ในที่ดินของเรานะครับคือเราทำเอาไว้นะครับ นะครับ ของเราก็คือแนวเขตนี้นะนี่ครับในตรงเนี้ยนะครับในตรงเสานี่นะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับ เราไปถึงแนวเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ ห้าสิบเก้าเมตรนะครับ นี่ครับลักษณะ รูปแปลงที่ดินของเรานะครับเดี๋ยวผมให้ เอฟ ซี ดูภาพมุมสูงประกอบด้วยนะครับเราจะได้เห็นลักษณะรูปแปลงที่ดินของเรานะครับเนี่ยไปด้านนี้นะครับอยู่ที่ห้าสิบเก้าเมตรนะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับจากตัวนี้นะครับ เราไปตามแนวรั้วนี่นะครับนะนะครับนะเราไปตามเนี้ยนะครับจนไปถึง ตรงสุดแนว รั้วนี่นะครับของเราก็จะไปกว้างอยู่ช่วงด้านท้ายหน่อยนะครับเนี่ยครับจากตัวนี้นะครับเราลึกไปถึงสุดแนวรั้วเมทัลชีทนี่นะครับอยู่ที่ประมาณห้าสิบสองเมตรนะครับพอห้าสิบสองเมตรนะครับของเราก็จะขยัก ออกไปทางด้านขวานะครับก็จะกว้าง เพิ่มขึ้นนะครับนั่นนะครับลักษณะที่ดินนะครับของเราจะเป็นเหมือนประมาณนี้นะครับนี่นะครับ นี่ครับ เอฟ ซี ดู อ่านี่นะครับนั่นนะครับอันนี้คือผมวาดคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ดูภาพมุมสูงนะครับประกอบไปด้วยนะครับ นะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับ ของเราก็มานี่นะครับถนนนี่ของเรานะครับ นี่ครับมานี่เลยนะครับปึ๊บมานี่นะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ ล้านหกนะครับ แปลงนี้นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ กับรอบนี้นะครับเจ้าของก็ปรับราคาลงมานะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับที่เป็นสไตล์บ้านสวนนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับมา ปลูกต้นไม้นะครับมาพักผ่อนนะครับที่บ้านสวนนะครับเนี่ยครับบรรยากาศดีนะครับ นะครับของเราโฉนดทั้งหมดจะมีอยู่สี่ใบนะครับ ถ้าเราซื้อนะครับเราจะรวมเป็นโฉนด อ่า ใบเดียวนะครับก็ได้นะครับ นี่ครับของเรามานี่เลยนะครับด้านในนะครับจะมี ต้นมะพร้าวต้นมะม่วงนะครับแล้วก็จะมีพวกต้นไม้อื่นๆนะครับ รอบๆชาย ขอบที่ดินของเรานะครับ เนี่ยครับของเรามาถึงแนว รั้วนู่นเลยนะครับ ครับของเราจะแถมบ้านพักหนึ่งหลังนะครับอันนี้คือเราแถมนะ นะครับก็คือจะไม่เกี่ยวนะครับก็คือเราแถมให้นะครับ เราอาจจะต้องมาปรับปรุงหน่อยนะครับ ด้านในนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็น ทางเข้านะครับเข้าไปแปลงที่ดินของเรานะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงด้านโน้นนะครับตรงจุดแรกนะครับอันนั้นก็จะเป็นทางเข้านะครับแปลงที่อยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับของเรามาถึงตรงนี้นะครับแนวรั้วเรานะครับ นี่ก็จะเป็นชาวบ้านนะครับที่เขา ปลูกผักบัวบกนะครับ อ่ะนี่ครับของเราถึงตรงนี้นะครับ นี่ครับเสาเขตเราอยู่นี่นะนี่ครับ นี่ครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับ ผมย้อนกลับ ไปถึงตรง บ้านเพื่อนบ้านนะครับนี่ครับนี่คือด้านหน้านะครับจะกว้างอยู่ที่ประมาณห้าสิบเก้าเมตรนะครับครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนเนี่ยนะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับนี่ครับทิศนี้นะครับ เขาบอกว่า หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ทางใต้นะครับก็จะเป็น ทาง ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับเนี่ยครับเขาว่าทิศนี้ดีนะครับแล้วก็ลมใต้นะครับจะก็จะเข้าหน้าบ้านนะครับเนี่ยถือว่าเย็นดีนะครับนะครับลมลมจากทางใต้นะครับ นะครับถ้าเรามองไปนี่นะครับเราเห็นแมคโครกำลังทำงานอยู่นะครับกำลังตักอยู่อันนั้นก็คนกรุงเทพนะครับที่เขามาซื้อแล้วนะครับอันนี้เขาก็กำลัง ตักดินทำโคกนะครับ ที่เรามองไปนี่นะครับ อ่ะครับครับแล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะครับ ของเราจะไปตามแนวรั้วนี่เลยนะครับเนี่ยไปนู่นเลยไปนู่นนะครับครับความลึกด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบเก้าเมตรนะครับนะครับของเราไปนู่นเลยนะครับแปดสิบเก้าก็คือมุมนี้นะครับนี่ เอฟ ซี ดูนี่นะนี่นี่นี่ อ่านี่นะครับนี่ก็คือเราจะตรงไปนู่นเลย นะครับเพราะว่าด้านแถบนี้จะไม่มีรอยขยักเหมือนกับตรงจุดแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะตัดจากตัวนี้นะครับ นี่นะครับพอเราเข้ามาด้านในนะครับอันนี้คือเป็น ประตูของเราอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ครับประตูนี้นะนี่ครับ ประตูเนี้ยก็จะเป็นถนนนะครับเพื่อที่จะเข้าไปแปลงที่ดินของเรานะครับ นี่ครับ ครับของเรามีรั้วรอบขอบชิดหมดแล้วนะครับ นี่ครับด้าน ที่มีรั้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นแปลง สองไร่กับอีกหกสิบเก้าตารางวานะครับส่วนถนนที่ผมเดินอยู่นี่นะครับ เจ็ดสิบเอ็ดตารางวานะครับนะครับแต่ถ้าเราซื้อนะครับเราก็ซื้อรวมไปเลยนะครับรวมทั้งหมดนะครับก็อยู่ที่สี่ไร่หนึ่งงานสี่สิบตารางวานะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละล้านหกนะครับ นะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเป็นสไตล์บ้านสวนนะครับ มีต้นไม้ล้อมรอบนะครับนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับ ของเรายังต่อรองได้นะครับราคานี้นะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับ เนี่ยนะครับพอเรามาถึงตรงนี้นะครับ เนี่ยครับตรงที่สุดแนวรั้วนะครับนะอ่ะผมย้อนกลับหน่อยนะครับนะครับจากด้านถนนนะครับเข้ามานะครับก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบสองเมตรนะครับพอห้าสิบสองปุ๊บนะครับของเราก็จะขยับตัวนี้นะครับ เนี่ยครับเราไปนี่อีกหน่อยนะครับไปถึงตรงแนวรั้วนู่นนะครับก็อยู่ที่ประมาณสิบห้าเมตรนะครับ นี่ครับส่วนแปลงนี้นะครับอันนี้จะมี โคกปลูกบ้านแล้วนะครับ นี่ครับ นะครับตรงโคกนี้ก็ถมไว้แน่นแล้วนะครับ นะครับเราจะมาปลูกบ้านตรงนี้ก็ได้นะครับตรงที่ ที่ทำเอาโคกเอาไว้เนี่ยครับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคือ เงียบๆสบายๆนะครับ นะครับเพราะว่าเรามีถนนแล้วนะครับหรือว่าเราจะไปปลูกบ้าน ตรงด้านโน้นนะครับที่มีตรงบ้านที่เราแถมนะครับนั่นก็ได้นะครับ เนี่ยครับด้านนี้นะครับจะเป็นบรรยากาศวิวทุ่งนานะครับ ครับของเรานะครับจากตรงแนวรั้วนี่นะครับนะนี่ครับเราไปนี่นะครับฟืบไปนู่นเลยนะครับไปถึงตรงแนวรั้วเราด้านโน้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบเมตรนะครับเนี่ยครับไปถึงตรงนู้นนะครับพอสี่สิบนะครับแล้วก็จากตรงมุมนู้นนะครับแนวรั้วเรานะครับเราก็ไล่ไปตามแนวรั้วนู่นเลยนะครับจนไปถึงนู่นนะครับ เนี่ยครับไปถึงแนวรั้วของเราอีกด้านหนึ่งนะครับครับด้านท้ายนะครับจะกว้างอยู่ประมาณเจ็ดสิบเก้าเมตรนะครับด้านท้ายนะครับ นะครับส่วน ที่เรามองเห็นเสาไฟฟ้านะครับ อยู่ไกลนะครับอยู่ไกลนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับของเรานะครับ นะครับตัวนี้คือเราถมโคกเอาไว้แล้วนะครับ นะครับ นี่นะครับของเราจะมีบ่อนะครับ บ่อเก็บน้ำเอาไว้นะครับเนี่ยเผื่อวันข้างหน้านะครับเราอยากจะ เลี้ยง ปลานะครับปลูกบัวนะครับหรือว่าจะปลูกเป็นบ้านพักริมบ่อนะครับเนี่ยครับ จากตรงโคกนั้นนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ ยื่นเสาลงมานะครับแล้วก็ปัก เสาลงตรงชายขอบตรงที่เป็นหญ้าเนี่ยนะครับนะอันนี้คือขอบบ่อนะครับเนี่ยปักเสานะครับเนี่ยครับแล้วก็จะได้บรรยากาศนะครับดีเลยนะครับ เนี่ยครับมีบ่ออยู่ครับเนื้อที่บ่อนะครับอยู่ประมาณ สองร้อยตารางวานะครับอันนี้คือบ่อนะครับ ส่วนนู้นนะครับเราก็ได้ที่ปลูกบ้านแล้วนะครับ อ่ะนี่ครับของเรามานี่เลยนะครับ นะครับถ้าเราซื้อนะครับวันข้างหน้านะครับเนี่ยรั้วนี้นะครับเราก็ออกก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้เป็น ผืนเดียวนะครับ นะครับแล้วก็จากมุมโน้นนะครับ มุมสุด แนวรั้วเรานะครับของเราก็ไล่มาตามนี่นะครับนะนะครับเนี่ยย้อนกลับไปนี่นะครับย้อนกลับไปนี่นะครับปึ๊บเข้าไปนู่นเลยนะครับจนไปถึง ด้านหน้าถนนนะครับ ครับความลึกด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบเก้าเมตรนะครับอ่ะพอเราเข้ามาด้านนี้นะนะครับเดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ นะครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ด้านในนะครับผมอยู่ตรงช่วงด้านหน้าถนนนะครับ นะครับพอเราเข้ามานะครับนะครับชายขอบที่ดินของเรานะครับก็จะปลูก มะม่วงเอาไว้นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นอกล่องนะครับนี่นี่นี่ นี่นะครับอกล่องนะครับ นะครับเข้ามาข้างในนะครับร่มรื่นดีนะครับ นะครับพอดีเจ้าของนะครับไม่ได้อยู่นะครับเจ้าของอยู่ ไปอยู่กาญจนบุรีนะครับก็เลยไม่ได้มีเวลามาดูแลนะครับก็เลยอยากขายนะครับ นะครับท่านใดที่ชอบที่ดินบรรยากาศสไตล์บ้านสวนนะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับเนี่ยก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเรามา ทำสวนนะครับปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้นะครับนะครับ ครับส่วนตัวนี้นะครับของเราจะเป็นโคกปลูกบ้านนะครับหรือว่าวันข้างหน้านะครับ นะครับเราจะเอามุมนี้นะครับเป็นมุมปลูกบ้านนะครับก็ได้นะครับเดี๋ยวเราอาจจะ ทำทางเข้านะครับให้ใหญ่ขึ้นหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับก็ได้นะครับหรือว่าเราเอาแค่นี้นะครับก็ได้นะครับอันนี้คือเป็นประตูของเรานะครับเนี่ยพอเราเข้ามานะครับ นะครับส่วนตรงบ้านพักเนี่ยครับอันนี้คือเราแถมนะครับ นี่แหละครับเราจะเก็บเอาไว้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะรื้อออกทำใหม่นะครับเนี่ยก็ได้นะครับ นี่ครับอันนี้คือเราแถมนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวโคกปลูกบ้านนะครับ ต้นไม้ร่มรื่นนะครับ ต้นไม้ใหญ่แล้วนะครับขับมะม่วงนี่ครับอยู่ราวๆประมาณ ห้าปีนะครับ ก็ถือว่าต้นยัง ไม่โทรมนะครับ ถือว่าเขาเรียกว่าอยู่ในวัยหนุ่มสาวนะครับ นะครับส่วนด้านโน้นนะครับก็จะขุดเป็นร่องสวนเอาไว้นะครับแล้วก็จะปลูก มะพร้าวนะครับ นะครับบางต้นนะครับ แล้วก็ปลูกแซมเข้าไปใหม่นะครับบางต้นก็ ตายก็มีนะครับอันนี้เราก็ปลูกแซมเข้าไปใหม่ก็มีนะครับ ดูดิครับ เขาร้อนนั่นนะครับดูดูดู <laughs> ลงไป แช่ในน้ำนะครับนี่เลย นี่ครับกำลังสนุกเลยนะครับนี่ นี่ครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับที่เป็นบรรยากาศ สไตล์บ้านสวนนะครับนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับ นี่ครับสนุกเขาเลยเนี่ยนะครับนี่ หมาขี้ร้อนนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยจดจดจ้องจ้องอยู่นี่เนี่ย เนี่ยครับของเราจะมีต้นไม้นะครับแล้วก็จะมีต้นสักนะครับนะเนี่ยครับเนี่ยรอบๆคือรอบๆที่ดินของเรานะครับจะมี ต้นไม้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยก็คือ ปลูกเอาไว้ชายขอบที่ดินของเรานะครับ นะครับถ้าเราซื้อนะครับต้นไหนนะครับที่มัน ตายนะครับหรือว่ามันติดกันอย่างเงี้ยครับเราก็ค่อยตัดออกนะครับอันนี้คือเจ้าของเขาก็ปลูกเอาไว้นะครับนี่ก็คือ เผื่อที่จะตัดอยู่แล้วนะครับต้นไหนที่ ใช้ได้นะครับ ก็เก็บเอาไว้อันไหนที่มัน ใช้ไม่ได้ก็ก็ตัดทิ้งออกไปนะครับ อันนี้คือด้านข้างนะครับด้านข้างอ่ะผมผมหมุนตัวย้อนกลับนิดนึงนะครับ ก็คือจากด้านมุมโน้นนะครับนะนะครับเนี่ยมุมชายขอบรั้วเรานะครับ ของเรามานี่นะครับปึ๊บไปนี่เลยนะครับ นะครับจนไปถึงแนวเขตนะครับ ที่เป็นบ่อนะครับที่อยู่ ด้านโน้นนะครับแปลงโน้นนะครับนะครับความลึกด้านแถบนี้จะอยู่ที่ประมาณแปดสิบเก้าเมตรนะครับ เนี่ยครับมะพร้าวก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมสามพรานนะครับ เจ้าของไม่ได้มีเวลามาดูแลนะครับก็เลยอาจจะรกหน่อยนะครับ เนี่ยส่วนด้านนี้นะครับอันนี้ก็ มีต้นมะม่วงนะครับ แล้วก็มะพร้าวนะครับเนี่ยปลูกเป็นแนวไว้นะครับ สวนนะครับถ้าดูแลหน่อยนะครับมีคนดูแล นะครับสวนจะดูดีเลยนะครับจะไม่รกนะครับแต่เจ้าของนะครับไม่ได้ดูแลนะครับ เนี่ยสวนนี้นะครับจะเป็นแปลง ด้านท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศวิวทุ่งนาด้วยนะครับ กับถ้าเรามองที่เรามองไปเห็นบ้านคนนะครับสามสี่หลังนั่นก็คนกรุงเทพนะครับอันนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับเนี่ยเกษียณอายุแล้วนะครับเนี่ยมาปลูกบ้านสวนเอาไว้นะครับเนี่ยที่เรามองเห็นสองหลังสามหลังด้วยนะครับ นะครับเราขุดเป็นร่องสวนเอาไว้นะครับอันนี้ก็ save ค่าใช้จ่ายของเราได้เลยนะครับนะครับแล้วก็มาปลูกต้นไม้เพิ่มเอานะครับนะครับเผื่อเราอยากจะปลูกอะไรนะครับ ในสไตล์ของเรานะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่สี่ไร่หนึ่งงานสี่สิบตารางวาด้วยนะครับ ของเราเป็นบรรยากาศสไตล์ บ้านสวนนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละล้านหกนะครับวันนี้ผมขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ